สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้คุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนนะฮะถ้าย้อนหลังกลับไปไม่นานมานี้เองเราได้มีการเชิญคุณปรีนามาพูดคุยถึงเรื่องราวของคำพูดคำพูดหนึ่งที่เธอพูดออกมาก็คือคำว่าอีช่อ แน่นอนครับว่า หลายๆคนจับจ้องนะฮะไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับคำพูดคำนี้หรือเปล่า คนมองไปที่คุณพรรณิการ์วานิชหรือคุณช่อนะฮะเพราะว่ามีปัญหากันนิดๆหน่อยๆนะฮะที่เกิดขึ้นในวันเปิดสภาวันแรก แน่นอนครับวันนี้เรื่องราวเหล่านี้ยังไม่จบนะฮะยังมีการพูดถึงเรื่องราวของคุณช่อหรืออีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกกันอยู่นะว่าอีช่อคำว่าเขานี่คือเขารู้แล้วกันว่าเป็นใครนะฮะ สุดท้ายแล้วมีประเด็นเรื่องราวของเสื้อผ้า ที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าในวันที่ได้มีการเข้าสู่สภาทำไมถึงแต่งชุดข้างบนเป็นขาวข้างล่างเป็นดำดูด่างๆยังไงก็ไม่รู้ทั้งคุณหมอพรทิพย์นะฮะทั้งคุณปารีนาก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยวันนี้นะฮะเปิดใจเรื่องเหล่านี้เลยกับทางคุณช่อพรรณิการ์วานิชนะครับโฆษกพรรคอนาคตใหม่และสสแบบบัญชีรายชื่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สะดุ้งบ้างไหมฮะพอพูดคำว่าอีช่อขึ้นมาเนี่ย
ไม่สะดุ้ง คือหนึ่งนะคะ คำว่าอีเนี่ย
อืม
พูดกันตรงๆก็คือ มันก็เป็นคำที่ ใช้กัน ใช้กันโดยทั่วไปแต่ลักษณะลำลองไม่เป็นทางการนะ เราก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีคำว่าขึ้นไอ้ขึ้นอีกันเอ่อ
อืมอืม
บอกทีวีหรือพูดกันในสภา แต่ว่า ไอ้อีก็เป็นคำพูดที่ใช้กันทั่วไปหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้กับคนสนิทสนมหรือโอเคไว้ด่าทอกันอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
สองก็คือในเมื่อผู้ที่พูดเองก็บอกว่าไม่ได้พูดถึงช่อ
อืม อืม
ก็ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะคะ ถึงแม้ว่าหลังๆมาจะเริ่มสับสนว่าตกลงอีช่อนี่หมายความว่ายังไงกันแน่นะ
เริ่มสับสนใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตอนแรก เอ่อ ท่านผู้พูดนี่บอกว่าเป็นคำด่าที่บ้านใช่ไหมคะ เป็นคำด่าที่ใช้
ตอนแรกเขาบอกเป็นคำด่าแถวบ้าน
อ่า
คนก็มองเอ๊ะที่ราชบุรีหรือเปล่าแต่บอกไม่ใช่แคบลงอีกคนก็เอ๊ะโพธารามหรือเปล่าไม่ใช่อ้าวแล้วที่ไหนอ๋อบริเวณบ้านฉัน
ในบ้าน
บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าทับอะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่ที่วันนั้นเธอบอกมานะฮะอ่า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เห็นล่าสุด เอ่อ เห็นบอกว่าเป็นการพูดถึงดิฉันอย่าง อย่างค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ บอกว่ามี
อืม
เอ่อ อีช่อคนเดียวในสภาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ท่านก็คงแสดงความคิดเห็นไป แต่ว่า ช่อเองก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องนี้ คิดว่าก็คงเป็นสิทธิของของผู้พูดที่จะพูด
ครับ วันนั้นเนี่ยผมจำได้ผมคุยกับคุณช่อผ่านทางโทรศัพท์คือเราโฟนอินเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
คุณช่อคุณช่อยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเลยวันนี้ดูหรือยัง
ก็ไม่ได้ดูอยู่ดี
ไม่ดู
มันก็ยัง
เลือกที่จะไม่ดูใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้เลือกหรือไม่เลือกมันมันไม่ได้มีความสำคัญพอเราต้องไปตามดูอะค่ะ ตอนนี้มัน
อืม
ข่าวการเมืองมันเยอะมากอะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมดงานเราก็เยอะใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เราก็เตรียมการอภิปรายอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานครบรอบหนึ่งปีของพรรคอนาคตใหม่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ต้องเตรียมงานคิวงานอะไรเยอะแยะไปหมดอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะมีการแถลง
ครับ
แนวทางการทำงานของพรรคอนาคตใหม่ในฐานะฝ่ายค้านต่อไป คืองานมันแน่นไปหมดเลย
คือคุณช่อเลยจะบอกว่าไม่มีเวลามาดูเรื่องพวกนี้หรอก
คือถ้ามัน
ประมาณอย่างนั้นถูกไหมฮะ
เพราะว่าเวลาเราเนี่ยมันจำกัดที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อืม
เรา
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เราเอาเวลาไปทำในสิ่งที่ทั้งหน้าที่ของโฆษกพรรคทั้งหน้าที่ของผู้แทนราษฎรก็แยกกันนะ
อืม
งานพรรคก็เป็นงานพรรคงานสภาก็เป็นงานสภา
ฮะฮะ
มันเชื่อมโยงกันบางอย่างก็จริง แต่ว่ามันก็มีหลากหลายอย่าง
ครับแต่วันนั้นเนี่ยนะฮะขออนุญาตย้อนเวลากลับไปนิดนึงวันเปิดสภาวันแรกที่เข้าไปเนี่ยนะฮะคือมันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าทางคุณปรินาเนี่ยเขาพูดถึงสสหญิงคนหนึ่งที่ได้มีการ พูดกับท่านประธานโดยการที่ไม่ได้มีการขออนุญาตไม่ได้มีการยกมือค้างต่างๆนานา แล้วก็เลยเป็นประเด็นเขาเลยบอกเขาอยากจะสอนมารยาททางสังคมในการเข้าสภา คนก็เลยมาจับจ้องแล้วยิ่งเขาบอกว่าคำว่าอีช่อแน่นอนวันนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นในสภามีชื่อของคุณช่อ พรรณิการ์เกิดขึ้นด้วย มันเลยกลายเป็นมาผสมโรงกันเหตุการณ์วันนั้นมันคืออะไรฮะ
คือเอาเอาเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะคะเริ่มจากว่าช่อเนี่ยยกมือเพื่อที่จะเสนอให้มีการแสดงวิสัยทัศน์
อืม
มีการแสดงวิสัยทัศน์ของเอ่อการของรองประธานสภาของการเลือกประธานรองประธานสภานะคะเพื่อที่จะให้เอ่อประชาชนได้เห็นได้เพื่อนสสได้เห็นกันว่า
อืม ครับ
แต่ละคนที่เป็นแคนดิเดตเนี่ยมีวิสัยทัศน์เป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เป็นวิถีปกติตอนเลือกประธานวุฒิสภาเขาก็ยังมีการแสดงวิสัยทัศน์กันอันนี้ก็คือเนื้อหา
อืม
ทีนี้ในเรื่องวิธีการที่เราจะเสนอเนี่ยในสภาเขาก็ต้องยกมือใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เราก็ยอมรับช่อยอมรับนะว่าเราก็ใหม่เนาะเป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรกข้อบังคับอะไรต่างๆ ก็เอามาอ่านทำการบ้านนะคะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ไม่คล่องแคล่วนะคะ
อือฮึ
เราก็รู้ว่าต้องยกมือก่อนที่จะพูดเพื่อที่จะขออนุญาตท่านประธานพูด
ครับ อ่าใช่ อ่ะขออนุญาตท่านประธานอ่า
ใช่ประเด็นก็คือไม่ทราบว่าต้องยกมือค้างเอาไว้จนกว่าประธานจะอนุญาตให้พูดถึงจะเอามือลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรายกมือปุ๊บจนเห็นว่าประธานเห็นเราแน่ๆแล้ว
อ๋อ ก็เอามือลง
อ่าเราก็เอามือลงแล้วก็ไปพูดซึ่งจริงๆไม่ได้
ซึ่งจริงแล้วไม่ได้ เราต้องค้างไว้อย่างนี้จนกว่าท่านจะบอกว่า
ใช่ใช่ อ่าอนุญาตครับเชิญพูดซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดจริงๆ
อ่ะเชิญ อ่า
ในฐานะสสใหม่ก็คงต้องปรับตัวอะไรกับกับตรงนี้อีกนิดหน่อยเหมือนกัน
อ๋อคือยอมรับข้อผิดพลาดตรงนี้เลย
ใช่ๆคือเอามือลงก่อนที่ประธานจะอนุญาต แต่ถามว่า
อืม
ยกมือไหมยกมือจริงๆค่ะ
ครับ
คือถ้าไม่ยกมือเนี่ยอยู่ดีๆดิฉันลุกขึ้นไปพูดที่ไมค์เลย มันไม่ใช่อยู่แล้วล่ะ เราจะเข้ามาเป็นผู้แทนมันก็ต้องศึกษาใช่ไหมคะ ทีนี้ประเด็นมันก็คือตัวสถานที่เองก็มีปัญหาคุณหนุ่มอาจจะเห็นในการถ่ายทอดเอ่อที่สภาตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ครับครับครับ
มันเป็นสภาชั่วคราว
อืม
ถ้าเป็นสภาปกติเนี่ยไมค์จะอยู่ในทุกๆที่อยู่แล้วแล้วเราไม่จำเป็นต้องลุกไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่ กดอ่า
ก็แล้วก็มีกฎ
อืม
ทีนี้ ที่ ที โอ ที หอประชุม ที โอ ที เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาสำหรับประชุมสภา มันก็ไม่มีระบบนี้ ไอ้ระบบที่จะกดแล้วประธานก็อนุญาตแล้วก็พูดได้เลย
ครับ
มันต้องมีการยกมือแล้วกว่าจะลุกไปที่ไมค์เพื่อที่จะพูด มันก็เลยมีความลักลั่นตรงนี้นิดหน่อย
อืมอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจนะฮะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นประเด็นก็เกิดเรื่องของอีช่อขึ้นมาอย่างที่คุณช่อบอกไปนะว่าไม่รู้ว่าตรงนี้คือเริ่มงงแล้วว่าคำว่าอีช่อมันมันมีมานานหรือยังหรือมันแปลว่าอะไรกันแน่ คือทางฝั่งคุณปรินาเขาก็บอกว่าคำว่าอีช่อในบ้านเขาแถวบ้านเขาเนี่ยคือคนไม่มีมารยาทหลังจากนั้นมีชาวเน็ตไปขุดคุยมานะฮะย้อนกลับไปปีห้าเจ็ดไปเจอจริงๆว่ามีคำว่าอีช่อแต่คำว่าอีช่อเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะเหมือนกับดอกหลายๆดอกรวมกันแล้วก็เป็นช่อถ้าจะด่าหนักไว้ช่อต้องด่าว่าอีพวง
<laughs>
คือไม่ถึงขั้นอย่างนั้นเลย นะอันนี้พอจะทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะฮะ
ไม่เป็น อันนี้คงไม่มีความเห็นอะไรนะคะ ที่คิดว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถในการประดิษฐ์ถ้อยคำดีเหมือนกันสนุกดีค่ะ
เออ อืมหลังจากนั้นล่าสุดเลยวันที่โหวตนายก เจอกันไหมครับกับคุณปรินา
เจอ เจอ เพราะว่า
เป็นยังไงฮะ
ในสภาก็มีอยู่ ห้าร้อย บวกสวมาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จริง แต่พื้นที่ก็แคบใช่ไหมคะ ยังไงต้องอยู่ในห้องประชุมเดียวกัน แน่นอนก็มีสวนกันเดินเข้าห้องน้ำสวนกันบ้าง ออกมาเซ็นชื่อสวนกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้สวนกันระยะประชิดอะนะคะ
ทักทายไหมหรือไม่
ก็ คือจริงๆก็อยากจะเข้าไปทักทาย แต่ว่ามันก็ระยะไกลกันไม่ได้เป็นจังหวะเหมาะพอที่จะทักทายกัน ถ้าครั้งหน้าเจอกันแล้วมันอยู่ในจังหวะที่พอดีก็ทักทายไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืมคือเรายินดีที่เราจะทักทายก่อนด้วย
ทักทายก่อน คืออันนี้ก็ลำบากใจเหมือนกัน เราก็ไม่อยากจะทำเหมือนกับว่าดูไปหาเรื่องหรืออะไรนะคะเพราะว่ามันก็คงปฏิเสธไม่ได้
อืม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 
ตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องอยู่ เช่น คุณปารีณาลุกขึ้นอภิปราย คนก็จ้องว่า เอ๊ะ พรรณิการ์จะลุกขึ้นประท้วงหรือเปล่า
อืม
จนเราก็รู้สึกว่า เออ เราคงไม่อยากทำอะไรให้มันมีการส่งเสริมภาพลักษณ์ว่าสองคนนี้เป็นศัตรูกันมากไปกว่านี้ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันนะคะ ยังไม่เคยพูดกันสักคำ
อืม
คนที่ไม่เคยพูดกันสักคำไม่น่าจะสามารถเป็นศัตรูกันได้
นั่นไงฮะคือหลายคนก็มองแบบนั้นแต่ว่าพอดีประเด็นมันเกิดนะฮะที่สำคัญล่าสุดเลยประเด็นของชุดของเสื้อผ้า แน่นอนครับว่า มีทางคุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านได้มีการพูดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นนะฮะมีคนขึ้นมาสนับสนุนคำพูดของเธอ
ค่ะ
ก็รายเดิมนี่แหละฮะ คุณปรินาเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้นะครับรวมถึงนะฮะวันนี้ขออนุญาตคุยหลายเรื่องนิดนึง
ค่ะ
เรื่องของโซเชียลนะฮะว่ามีหลายคนบอกว่าทางอนาคตใหม่เองหรือคุณช่อเองเนี่ยนะฮะมีองครักษ์พิทักษ์ช่อ แล้วก็มีกองทัพไซเบอร์อยู่ในมือ
โอ้ ฟังแล้วเหมือนหนังไซไฟมาก
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาคุยเรื่องนี้ครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสยังคุยกับทางคุณช่อประเด็นต่อไปที่คุณต้องเคลียร์เรื่องราวของชุด มันเกิดอะไรขึ้นฮะวันนั้นชุดที่คุณใส่ไปอ่ะเดี๋ยวลองดูชุดนิดนึง คุณหญิงหมอพรทิพย์ ท่านออกมาบอกว่าที่ผมคุยกับแกนะสัมภาษณ์แกไปเนี่ยแกบอกว่า
ค่ะ
แกพูดกว้างๆไม่ได้ว่าคุณช่อแกว่างั้นนะฮะแกว่าอย่างนั้นนะครับก็บอกว่าชุดนี้ ดูไม่เหมาะสม เพราะอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์ แต่ชุดที่คุณช่อใส่มาข้างบนขาวข้างล่างดำไปดูกระด่างกระด่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วกฎเกณฑ์ของการเข้าสภาเนี่ยเขามีการระบุเลยว่าต้องใส่ชุดสีดำอ่า
อืม เอ่อ เรื่องที่คุณหญิงจะบอกว่าพูดถึงหรือไม่พูดถึงช่อเราไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ ถ้าคุณหญิงท่านบอกว่าท่านไม่ได้พูดถึงก็เอาเป็นว่าไม่ได้พูดถึง เพราะช่อเองก็ที่ต้องตอบเรื่องนี้เพราะว่าลงจากประชุมสภามาแล้วเจอนักข่าวเข้ามารุมถามเรื่องนี้ช่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นประเด็นอยู่นะคะก็ถือว่าตอบนักข่าวแล้วก็ตอบ
อืม ครับ
เอ่อ ประชาชนละกันนะคะ ว่า ถามว่าชุดนี้เหมาะสมหรือไม่ก็ต้องเท้าความว่าหนังสือแจ้งการประชุมสภาเนี่ยบอกมาชัดเจนจริงๆตามที่มีการโพสต์กันนั่นแหละค่ะว่า
อืม ว่าเป็นชุดสีดำ
ผู้ชายให้ใส่เชิ้ตขาวไทดำสูทดำนะคะ
ครับ
แล้วก็ปลอกแขนทุกข์ ผู้หญิงสุภาพสตรีให้ใส่ชุดสีดำ
อืม
ทีนี้ช่อก็ ดูแล อันนี้พูดเลยนะว่าตั้งใจ ช่อก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าผู้ชายใส่ขาวได้ ผู้หญิงก็น่าจะใส่เป็นขาวดำได้หรือเปล่า ช่อก็โทรไปถามเจ้าหน้าที่สภา
อ๋อโทรด้วยฮะโทรถามที่สภาเลยนะฮะอ่า
ใช่ค่ะใช่ใช่เจ้าหน้าที่สภาก็บอกว่า เอ่อ เรื่องนี้นำก็ไม่มีความชัดเจน เพราะว่าที่ชัดเจนมีแค่ระเบียบสำนักนายกเรื่องการแต่งกายไว้ทุกข์ของข้าราชการ
ครับ
ซึ่งข้าราชการเนี่ยให้ใส่ดำล้วน
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เจ้าหน้าที่สภาบอกว่าถ้าจะแต่งขาวดำมาก็ไม่เป็นอะไรหรอก คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรที่ผ่านมาก็มีคนใส่ขาวดำมานะคะ
อืม
ช่อก็เลยว่าโอเคค่ะได้ เขาก็แนะนำแต่ว่าเออคุณช่อแต่ว่าควรจะใส่สูทมานะคะ เป็นวันใหญ่ช่อไม่เป็นไรช่อใส่สูทอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอยากรู้ว่ามันต้องดำล้วนจริงหรอ ในเมื่อผู้ชายใส่ขาวได้ทำไมผู้หญิงต้องใส่ดำล้วน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าโอเคจบ ถ้าอย่างนั้นก็คือ เราก็ตัดสินใจ อันนี้คือตั้งใจ
ใส่ขาวดำ
ตั้งใจว่าเราจะใส่ขาวดำ ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมล่ะ ทำไมว่า ก็ผู้ชายใส่เชิ้ตขาวได้ ผู้หญิงก็ควรจะมีสีขาวอยู่บนตัวได้ ในธรรมเนียมปกติของการไว้ทุกข์
อืม
สีขาวดำมันก็เป็นสีของการไว้ทุกข์อยู่แล้ว เราไปงานศพ เราก็มีเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวดำ ผู้ชายใส่ขาวดำ เยอะแยะไปหมด
ครับ
เดี๋ยวนี้อนุโลมแม้แต่สีเทาด้วยซ้ำ ถูกไหมคะก็น้ำเงินเข้มอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะสามารถที่จะอนุโลมให้ใส่กันได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นก็ตั้งใจเลยใส่อันนี้ไปนะคะ แล้วก็ ตอนแรกที่มีข่าวมาที่ช่อตอบนักข่าวถ้ากลับไปดูเนี่ยช่อยังบอกนักข่าวเลยบอกว่าช่วยกันยืนยันนะคะว่านี้เป็นขาวดำช่อเข้าใจว่าคุณหญิงเนี่ยเข้าใจว่าเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าบางทีเวลาถ่ายภาพออกไปเนี่ยสีมันเพี้ยนเนาะหรือกล้องเรามันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า เพราะนี่มันเหมือนกับชุดแบบไล่เฉดสีนะฮะ
อ่ะ มันอาจจะดูเป็นสีน้ำเงินหรือม่วงหรืออะไรแบบนี้ได้ใช่
หรือเทาๆอ่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่าเป็นสีขาวดำนะคะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าเป็นชุดที่ถูกต้องตามกาลเทศะแล้ววันนั้นก็มีสุภาพสตรีที่ใส่ขาวดำ
อืม อ่านักการเมืองหญิงคนอื่น
เยอะแยะเยอะ
ใส่ขาวดำเหมือนกัน
สีเทาก็ยังมี
สีเทาก็มี
ลายก็ยังมี
อื
ก็อยู่ในเฉดขาวเทาดำนี้
ม แต่กลายเป็นว่าคุณช่อถูกจับจ้องอยู่คนเดียว
ก็ไม่เป็นไร เราเป็นบุคคลสาธารณะ ก็ตั้งข้อสังเกตได้ เราก็ชี้แจงไปเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นมันไม่จบ มันไม่จบนะฮะเพราะมี คู่หูเก่าของคุณ โพสต์อีกแล้ว นะฮะคุณปรินา ขึ้นมาเลยบอกว่าจริงๆแล้วกฎกติกานู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะคือท่านโพสต์เอาไว้แบบนี้ ผมก็ตามไม่ค่อยดีนะผมอ่านผ่านๆเนี่ยนะฮะท่านโพสต์ไว้แบบนี้นะครับเนี่ยครับ ช่วยอ่านหน่อยนะแล้วก็มีแฮชแท็กอีช่อ นี่นะครับตามที่รัฐสภาเนี่ย ได้สั่งได้ส่งหนังสือนะฮะเพื่อเชิญ ขอโทษนะฮะเพื่อเชิญมาประชุมรัฐสภาหนังสือได้ระบุชัดเจนนะครับว่าสุภาพสตรีเนี่ยใส่ชุดดำค่ะ คือแต่ละอันแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยจะมีแฮชแท็กถึงคำว่าอีช่อตลอดเลย เนี่ยนะครับ สุดท้ายฝากถึงแฮชแท็กอีช่อด้วยว่าเวลาผู้ใหญ่เขาตักเตือนอะไรหัดฟังและให้ความเคารพผู้ใหญ่เขาบ้าง มันดูไม่ดีสังคมเขาไม่ชอบเด็กก้าวร้าวเด็กดื้อ หมายเหตุชุดที่ใส่สวยมากค่ะ ถ้าดิฉันได้ใส่น่าจะสวยกับคุณหลายล้านเท่า เพราะดิฉันมีคอ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันไม่ใส่มาประชุมสภาแน่นอนเพราะฉันไม่ใช่ อีช่อ โอ้โห ไม่รู้เขียนถึงใคร
น่ารักอะ <chuckles>
น่ารักไหม
ทำไมต้องมาว่าคอดิฉันคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาไม่รู้เขาพูดถึงคุณหรือเปล่า
ดิฉันยิ่งมีปมด้อยอยู่ว่าคอสั้น <chuckles>
เดี๋ยวก่อนไม่รู้เขาว่าคุณหรือเปล่านะ
อ๋อ โอเคๆ
เออเออ
อาจจะไม่ได้ว่าก็ได้ใช่ๆ
ใช่ไหมเออเขาไม่รู้ใครเขาเขียนถึงอีช่อนะ
ๆ ได้ค่ะ ได้
อืมอืมอืมแต่ก็แน่นอนคืออ่ะสมมติอนุมานสมมุติว่าติต่าง ถ้าเป็นเราแล้วเขียนมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
น่ารัก น่ารักดี
ก็น่ารักดีเป็นสีสัน
เออ ก็เป็น ไม่รู้เหมือน กัน บอกไม่ถูกนะคะ แต่ว่า เอ่อ เอา เอาเรื่อง เรื่องความเป็นข้อเท็จจริงอะนะคะ มันก็ผิดนิดหน่อยนะคะว่า หนึ่ง อะ ช่อกับคุณหญิงหมอเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกันนะ
อืม
วันเมื่อวานนี้เจอกันตอนประชุม
ครับ
เขามีประชุมวุฒิสภาเช้า ประชุมสสบ่าย ก็ไปเจอกันตอนกินข้าวเที่ยง
อืม
ยัง ก็ยังคุยกันตักปลากิมไข่เต่าด้วยกันกินอยู่เลยค่ะ
อืมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ก็ไม่ได้ แล้วคุณหญิงหมอก็ยังแนะนำเพื่อนสวให้รู้จักบอกว่านี่นะท่านนี้ทำเรื่องอาหารกลางวันโรงเรียนเผื่อจะมีการประสานงานอะไรกัน
แล้วท่านแนะนำให้ไปทำสีผมร้านท่านไหม
นี่ก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันเรื่องสีผมคุยกันเรื่องงานในสภา
ไม่ได้คุยเรื่องสีผมนะ
เรื่องการศึกษา
อ๋อ โอเค
ค่ะ
<laughs> มันนึกว่าท่านหวังดีชวนไปกินปลากิมไข่เต่านี่เดี๋ยวไปทำสีผมสีนี่นะไม่มีนะ
ค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันถ้าเกิดว่าคุณหญิงจะไม่ชอบที่ช่อก้าวร้าวหรืออะไร
อ่ะ ครับ
ก็ท่านก็คงจะพูดนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรกัน ก็คุยกันดีเรื่องของงานการที่เป็นสารัตถะนะคะ
ครับ
เอ่อ เรื่องที่สองก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้ว คนที่ใส่ชุดไม่ใช่ดำล้วนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มีหลายคนเลยนะคะยี่สิบสามสิบ
อืม
คนอย่างต่ำเท่าที่คะเนด้วยสายตานะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เอ่อ อันนี้อาจจะเป็นการผิดข้อเท็จจริงไปหน่อย
อืมนะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าหลังจากชุดของคุณช่อเนี่ยนะฮะออกมาสู่สาธารณชน ขอโทษนะ ชุดนี้โคตรดัง ดังมากถึงขั้นที่ว่าเน็ตไอดอลบางคนนะฮะอย่างเช่นคุณหมวยโซฮอตเนี่ยเขาเอาไปเลียนแบบ
อันนี้เห็นมีคนส่งมาให้ดูน่ารักมาก
เห็นยังฮะเขาลงชุดคุณเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณหมื่น เกือบ สองหมื่น
เกือบ สองหมื่น บาทแต่คุณหมวยโซฮอตพ่นสีแบบนี้เขาบอกต้นทุนเจ็ดสิบเก้าบาท
ชอบมาก แล้วทำออกมาสวยมากด้วยค่ะ
แล้วเหมือนนะ
เหมือน
ทางคุณชอน ทางเจ้าของแบรนด์คุณจะทำยังไงอะ
ที่ ถ้าดิฉันเป็นพี่ชอนดิฉันก็แอบเครียดเล็กน้อย <laughs> น่ารักมากมีอารมณ์
<laughs> เนี่ยนะฮะดูสิฮะเปรียบเทียบให้ดูเลยเนี่ย
แล้วมา total look มาก แม้แต่ทรงผมการแต่งหน้า แล้วก็ตุ้มหูและรองเท้าก็เป๊ะมากนะคะ ยกย่องนับถือในฐานะเป็นมนุษย์ชอบคอสเพลย์เหมือนกันนะคะ
ฮะ
คุณก็คอสเพลย์ได้เก่งมากค่ะ ชื่อคุณหมวยโซฮอตใช่ไหมคะ
อ่าคุณหมวยโซฮอต
ขอขอชื่นชมเหมือนมากจริงๆ
นะครับ ขอชื่นชมนะ เนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าเป็นเป็นประเด็นที่ว่าดังจริงๆเลย นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับผมขออนุญาตถามเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วกัน เคยได้ยินเรื่องกองทัพไซเบอร์ของอนาคตใหม่ไหม
เคยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ สื่อที่เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันฉบับหนึ่งไปลงนะคะ
อืม
ซึ่งปราศจากข้อเท็จจริงอย่าง อย่างแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
คือเขาบอกว่าอนาคตใหม่หรือตัวคุณช่อเองเนี่ยนะฮะ มีชาวไซเบอร์นะฮะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะพวกนักโซเชียลหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ในมือสามารถ ออกมาแบบ แทงมาช่วยเหลืออะไรยังไงได้หมดเลย
ถ้าเกิดว่ามีทีมแบบนั้นจริง เราคงไม่โดน fake news ถล่มมากขนาดนี้นะคะ
อุ้ย
พรรคอนาคตใหม่นี่เป็นพรรคที่โดนถล่มด้วย fake news ถล่มด้วยข่าวที่ไม่เป็นจริง ข้อความตัดต่อต่างๆ เยอะมาก ถ้าเรามีทีมไซเบอร์เข้มแข็งจริงๆ คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อือฮึ
คนที่มีทีมไซเบอร์เข้มแข็งเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ปล่อย fake news ใส่เรามากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ข่าวตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งมาจนถึงหลังเลือกตั้งก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคุณหนุ่ม
ครับ
เราอ่านข่าวนี้นะ คือเรามีทีมมอนิเตอร์ข่าวใช่ไหมคะ เขาก็จะกลั่นกรอง เพราะว่าเราอ่านข่าวทางประเทศนี้ไม่ไหวแน่นอน ก็จะกลั่นกรอง พอเจอข่าวนี้ เขารีบส่งเข้า เข้ามาในกลุ่มที่คุยกันทันทีเลยบอกว่า โอ้โห นี่มันหนังไซไฟมากเลยอ่ะคือคนทำงานมันตลก
อืมอืม
เพราะว่า ทีมสื่อของอนาคตใหม่เนี่ย มีอยู่กันประมาณสักสิบกว่าคนนะคะ แล้วคนที่ทำโซเชียลมีเดียเนี่ย
ฮะ
ให้ทายว่ามีกี่คน
อ่าให้ทายเหรอ
อ่า ให้ทาย
สามสิบอ่ะ
ทีมสื่อเนี่ย สิบกว่าคนเนี่ยคือรวมโซเชียลมีเดียแล้ว ใน
ฮะ
ในทีมสื่อทั้งหมดก็จะมีช่างภาพ มีบก.คนดูเนื้อหาประสานงานสื่อ ทีมโฆษกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีอยู่สิบกว่าคน
อ่าฮะ
ทีมที่ทำโซเชียลมีเดียเนี่ยมีทั้งหมดทั้งสิ้น สามคน
ครับ
สามคนค่ะ ที่ดูแลโซเชียลมีเดียของเรา
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณช่อเชื่อไหมฮะคุณผมเคยไปอ่านเจอนะสักคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยแหละ เขาคอมเมนต์เลยว่า ขออนุญาตเอ่ยอ้างชื่อดาราท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกคุณช่อเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนนะฮะตอนนี้เหมือนกับคุณอ้ำพัชราภา
โอ้โห
ที่อยู่ในสายการแสดงแล้วมีองครักษ์พิทักษ์อ้ำแต่คุณช่อเนี่ยเปรียบเหมือนแบบ ดาวที่อยู่ในรัฐสภาหรือว่าในการเมืองก็จะมีองครักษ์พิทักษ์ช่อ คือถ้าเกิดว่ามีใครมาแตะ มีใครมาพูดในมุมที่ไม่ดีจะมีคนคอยปกป้องตลอด อ่ะเขามองกันแบบนั้น
คืออันหนึ่งนะคะ การแสดงความคิดเห็นของบุคคลต่างๆในโซเชียลมีเดีย
อืม
เป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆ
ครับ
เราคงห้ามอะไรไม่ได้ได้แต่ขอร้องว่าเราไม่เห็นด้วยกับการใช้
ครับ
hate speech นะคะ สร้างความเกลียดชัง การปล่อย fake news การจะแชร์จะอะไรต่างๆ ควรที่จะดูให้ดีว่าตกลงมันจริงหรือมันปลอม เพราะบางทีถ้ามันปลอมเนี่ยมันเสียหายออกไป แพร่ออกไปแล้ว
อืม
โซเชียลมีเดียมันแพร่เร็ว มันก็ทำให้คนที่เป็นต้นตอข่าวที่มันเป็นข่าวไม่จริงเนี่ยเขาเขาเสียหายแล้วมันกู้กลับคืนมายากอันนี้ก็ขอร้องกันมาโดยตลอดถ้าพูดถึงองครักษ์พิทักษ์ช่อเนี่ยช่อไม่รู้นะเดี๋ยวนี้มีขนาดนั้นนะคะแต่ว่าองครักษ์พิทักษ์อนาคตใหม่เรื่องนี้ได้รับความคำวิพากษ์วิจารณ์มาพอสมควรเหมือนกันว่าเอ๊ะพรรคนี้เนี่ย
ครับ เออเออ ครับ
บรรดาผู้ที่ชื่นชอบอนาคตใหม่ เอ่อแตะไม่ได้เลยนะพอว่าอนาคตใหม่ก็มีคนไปไปตอบโต้รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความเป็นจริงช่อคิดว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ของชาวอนาคตใหม่
ครับ
Futurista ของเราตอบโต้ด้วยเหตุผลและเนื้อหาสาระ Fake News มาก็โยนข้อมูลจริงกลับไปเป็นชุดๆซึ่งเราชื่นชมในเรื่องนี้มาก
อืม
จะมีก็ส่วนน้อยมากที่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงความรุนแรงในเชิงถ้อยคำมันคงไม่ได้ไปตบตีอะไรกันนะคะทุกอย่างมันอยู่บนโซเชียลมีเดีย
ฮะ ครับ
ซึ่งส่วนน้อยนี้ก็ยอมรับว่ากังวลและเราก็คงต้องขอร้องจริงๆว่า เราอยากทำการเมืองสร้างสรรค์
อืม
ผู้สนับสนุนเรา ก็ควรที่จะมาร่วมทำงานกับเราทำด้วยกันเถอะค่ะทำการเมืองที่มันสร้างสรรค์ถ้าเกิดมีใครมาว่าอะไรเราเราชี้แจงเขาด้วยเหตุผลมันมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนใจแล้วกลับมาเห็นด้วยหรืออย่างน้อยไม่เห็นด้วยเขาก็จะได้เข้าใจว่าที่เขาที่ที่เขาเข้าใจอยู่นั้นจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่ถ้ามัน
ครับ อืม
ตอบโต้ด้วยการด่ากันน่ะมันไม่มีโอกาสอะไรเลยที่คุณจะทำให้คนเหล่านี้กลับมาเข้าใจเราได้นะคะมันปิดประตูนั้นไปแล้ว
อืม อ้าวโอเคนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่คุณช่อก็เรียกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้พูดระบุระบายพูดเรื่องเรื่องอย่างนี้
ใช่เรื่องนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงแต่ยอมรับว่ากังวลในฐานะที่ช่อเนี่ยดูแลงานสื่อสารของพรรคมาตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้เนี่ยพอมาเป็นผู้แทนก็ต้องโอนย้ายงานส่วนใหญ่ให้กับทีมไปนะคะแต่ว่า
อืมอืม อืม
เราก็ยังดูอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเรามองด้วยความด้วยความกังวลประมาณหนึ่งมาโดยตลอดไม่อยากจะให้ศาสตร์กันด้วยคำพูดที่มีแต่การสร้างความเกลียดชัง
ครับ อ้าวโอเคพักสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้าขออนุญาตถามคำถามที่เรียกว่าเป็นประเด็นในสังคมอยู่ตอนนี้ เรื่องของสสอนาคตใหม่บางท่านถูกซื้อตัวให้เป็นงูเห่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทตัวเลขนั้นมีจริงหรือเปล่า นะฮะแล้วบอกจะซื้อทั้งพรรคอันนี้จริงไหมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะคุณช่ออาจจะต้องตอบเรื่องนี้หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผมขออนุญาตถามเรื่องนี้นิดหนึ่งมีข่าวลือเหลือเกินบอกว่าคุณปิยบุตรกับทางคุณธนาธร กลัวคุณช่อมาก เรื่องนี้จริงหรือเปล่า
ไม่ได้กลัวหรอกค่ะทำงานคือพรรคเราเนี่ยเวลาทำงานด้วยกันด้วยความเป็นพรรคใหม่เนาะทุกอย่างมันสร้างขึ้นมาใหม่หมดช่อนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่ที่อยู่ในพรรคมาตั้งแต่ตอนที่ไม่มีชื่อพรรคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เวลาทำงานกันเนี่ยช่อเป็นคนพูดตรงๆก็น่าจะเห็นใน character เราก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นคนพูดตรงๆอาจจะแรงนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยหรือเราไม่ชอบ
อือฮึ ฮะ
หรือเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะหรือว่าอันนี้เฮ้ยคุณตัดสินใจผิดก็จะพูดไปตรงๆใช่ก็เป็นสไตล์แบบนั้นมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ใช่ช่อคนเดียวนะจริงๆในพรรคก็ทำงานด้วยกันแบบนี้เวลา
ก็คือจะบอกเลย อื ม
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้องหรือเราไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะพูดกันไปตรงๆเลย
กลัวไหมคุณธนาธรกลัวคุณไหม
ไม่กลัวหรอก <laughs> ไม่กลัวหรอกแต่ว่าก็คุณธนาธรเป็นคนฟัง
อือฮึ
ฟังคนที่ทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฟังช่อฟังหลายๆคนฟังอาจารย์ป๊อกคือเวลามีใครทักท้วงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะแล้วก็จะชอบบ่นว่าโอ้โหหัวหน้าพรรคนี้นี่ไม่มีอำนาจทำอะไรเลยนะบอกใช่ค่ะคุณต้องไม่มีอำนาจในการทำอะไรค่ะเพราะไม่งั้นพรรคเราจะกลายเป็นพรรคเผด็จการ
<laughs>
<laughs> เป็นแบบนี้ค่ะบรรยากาศการทำงานมันก็คือทุกคนสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ไม่ได้ว่าต้องมาบอกว่าโอ้ต้องกลัวหัวหน้าพรรคกลัวเลขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายสบาย อืมอืมเข้าใจทีนี้เรื่องราวที่เป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมาเรื่องราวของงูเห่า ที่คุณช่อเองเนี่ยออกมาพูดในฐานะที่เป็นโฆษกของอนาคตใหม่นะฮะบอกว่ามันมีคนไปติดต่อ บอกว่าให้ไปโหวตนายกเนี่ยนะฮะ ให้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านตัวเลขนี้ จริงหรือเปล่าอ่ะผมเชื่อว่ามันอาจจะมีติดต่อนี่คือผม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 พูดกันตามเนื้อผ้านะฮะ แต่ตัวเลขเนี่ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจริงๆเหรอ
คือเรื่องนี้เนี่ยขอบคุณมากที่คุณหนุ่มถามมานะคะมีสื่อฉบับหนึ่งไปพาดหัวซึ่งบอกเลยว่าเป็นพาดหัวที่ตั้งใจให้เกิดความเข้าใจผิด
อืม
สสของเราคนหนึ่งที่มาพูดตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบล้านทุกท่านก็ทราบกันดีคือคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรซึ่งเป็นนักปรุงเบียร์ด้วยนะเป็นสส
อืม ครับ
ที่เป็นนักปรุงเบียร์ด้วยคุณเท่าพิภพเนี่ยบอกว่าให้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วคุณเท่าเนี่ยก็พูดจริงๆในวันแถลงข่าวก็พูดบอกว่า
อืม
แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาสุดท้ายเขาจะมาให้พวกผมหนึ่งร้อยยี่สิบล้านจริงๆถึงเวลาก็จ่ายห้าล้านสิบล้านทีนี้มีสื่อฉบับหนึ่งซึ่งก็เป็นฉบับใหญ่ด้วยนะคะไปพาดหัวว่าสสอนาคตใหม่กลับลำตอนแรกบอกหนึ่งร้อยยี่สิบต่อมาบอกสิบล้านในความเป็นจริงก็คือคุณเท่าพูดว่าเขามาเสนอเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ผม
อืม ฮะ อืม เสนอเฉยๆอ่า
ผมไม่เชื่อหรอกถึงเวลาเขาก็ไม่มาไม่มีตังค์มาจ่ายหรอกหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยให้เต็มที่ก็สิบล้าน
อืม
ซึ่ง ไม่ใช่เป็นการกลับคำพูดอะไรแต่สื่อฉบับนี้กลับนำไปพาดหัวแบบนั้นอันนี้ก็คงต้องตำหนิกันตรงๆ
อ่า แต่ล่าสุดเนี่ยคุณศรีสุวรรณนะฮะเดินทางไปร้องกกตบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้ทางโฆษกอนาคตใหม่ได้มีการออกมาเปิดเผยสักทีบอกว่าข้อมูลทั้งหมดมันจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงเนี่ยถือว่ามีความผิดนะ
คุณศรีสุวรรณไม่ใช่กกตนะคะคงไม่มีอำนาจในการเรียกช่อไป
อ่า
ให้ถ้อยคำ
อืม
คุณศรีสุวรรณไปร้องตามกกตแล้วช่องทางกกตก็คือถ้ากกตเห็นว่าเรื่องนี้มีมูลกกตก็จะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องไปสอบเอง
ไปร้องอืม ครับ อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของคุณศรีสุวรรณนะคะอันนี้ชัดเจนแต่ดิฉันก็เคารพในสิทธิของคุณศรีสุวรรณที่จะไปร้องอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดเพียงแต่ว่าบางทีสังคมรวมถึงสื่อเนี่ยก็ต้องให้น้ำหนักด้วยนะคะบางเรื่องเป็นแค่บัตรสนเทศที่ไม่มีมูลอะไรเลย
ครับ อืม
เรายืนยันว่าสิ่งที่เราทำไม่มีอะไรขัดต่อกฎหมายไม่มีอะไรขัดต่อข้อบังคับของกกต
ฮะ ครับ
คุณศรีสุวรรณไปร้องเนี่ยก็จะตกไปเองนะคะ
อืม
บางทีไม่ต้องไปให้ไม่ต้องไปให้น้ำหนักอะไรมากกับเรื่องที่ ไม่ได้มีการเช็คกฎหมายกันมาก่อนเรามีทีมกฎหมายเราเป็นพรรคการเมือง
ครับ
เราทำอะไรเรารู้ว่าอะไรถูกกฎหมายผิดกฎหมายและที่บอกว่าเราเปิดเผยข้อมูลหมดไม่ได้เพราะว่าสสของเราจะไม่ปลอดภัย
อืม อือฮึ
ผู้ที่ซื้องูเห่าล้วนเป็นผู้มีอิทธิพลเราอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่ลับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในที่แจ้งคนของเราจะโดนทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ผู้คนเหล่านี้เป็นผู้มีอิทธิพลทั้งหมด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของสสเราก็สำคัญเหมือนกัน
โอเคตรงนี้เข้าใจนะฮะทีนี้ประเด็นถัดมาผมขออนุญาตถามเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน วันนั้นนะฮะในวันโหวต ทำไมหลายคนเรียกชื่อคุณธนาธรผิดบ่อยๆเพราะอะไรฮะ
มันเป็นคำที่เรียกยากจริงๆนะคะ
เออ
คุณหนุ่มลองค่ะ
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เก่งมากค่ะ
เออ
จริงๆช่อ
ผมอ่านทุกวันไงผม
ช่อเองเนี่ยนะคะ
ฮะ
ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะกว่าลิ้นจะไม่พันกัน
เหรอฮะ
แต่ว่าวันนั้นในสภาเนี่ยคนจำนวนมากน่าจะเคยเรียกคือชื่อคุณธนาธรเนี่ยทุกคนน่าจะอาจจะผ่านปากหรือว่ามีเคยเคยพูดถึงมาบ้างแล้วแต่นามสกุลเนี่ย
อืม
คือถ้าเราคนเราไม่ไม่ได้แบบเป็นนักข่าวจริงๆอะไม่ค่อยจะได้เรียกนามสกุลใครมันก็เลยไม่ค่อยคุ้นก็เลยมีความลิ้นพันกันแต่ยังไงก็ได้มาเกือบสามร้อยเสียงอะเกือบสองร้อยห้าสิบเสียงนะคะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ พูดถึงชื่อเชื่อไหมคุณธนาธรยังเรียกชื่อตัวเองผิดเลย เขามีคลิปนี้ออกมาให้ดูด้วยอ่ะมาดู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 คลิปนี้
ไม่มี
ไว้เลยนะครับว่าผมธนาครจุงเรื่องเรืองกิจ ต้องขอเรียนไว้เลยนะครับว่าผมธนาครจึงเรื่องเรืองกิจ ธนาครจึงเรื่องเรืองกิจธนาครจึงเรื่อง ผมธนาคร พี่จริงเชื่อไหมไม่ได้เรียก
นับถือคนทำค่ะแต่ดิฉันในฐานะโฆษกขอยืนยันว่าคุณธนาธรสามารถเรียกชื่อตัวเองได้อย่างถูกต้องแม้จะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปโหวตนะคะ
ฮะ อ่านะครับเมื่อกี้เขาทำกันขึ้นมานะฮะเพื่อเป็นการล้อเลียนการเมืองสนุกสนานน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
นะฮะอ้าวโอเควันนี้เวลาหมดจริงคุณช่อ ครั้งหน้าขอเชิญอีกสักครั้งนึงเหมือนกันเรื่องเรายังไม่จบยังต้องคุยกันยาว
ได้ได้มีเรื่องอยากจะพูดมากมายไปหมดนะคะแล้วก็งานในสภาเราอยากทำให้มันเป็นเรื่องที่สนุกสร้างสรรค์แล้วก็ประชาชนเข้าถึงได้เรื่องนี้อยากจะทำจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องดำมืดน่าเบื่อแบบที่ผ่านๆมา
ๆครับ อ้าวโอเคนะฮะวันนี้ก็ถือว่าผมเองเพิ่งได้สัมภาษณ์ทางคุณช่อเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในฐานะของพิธีกรกันแล้วกันนะครับผมขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันนะฮะในมุมของนักการเมืองผมขอไม่ก้าวร่วงแต่ในมุมของผู้ชายมองผู้หญิงคุณดูดีมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะวันนี้ ขอบคุณนะฮะ